เจอกันนะครับกับนางเงือก PG นะครับหรือ Mermaid Riches นะครับผมในคลิปนะครับ จะเล่นให้ดูว่าเว็บเปิดโบนัสรางวัลนอก และรางวัลในแตกดีมาก มีทุนหนาๆจัดให้ดูแบบแตกอิ่มๆ ไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับแอดบูมสูตรสล็อตนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะปั่นแอดเกริ่นเสมอว่าควรเล่นที่เว็บตรงนะครับถ้าไม่ใช่เว็บตรงนี้แบบไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะเริ่มต้นทุนด้วย30,000นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่ม bet มา ปรับ bet ก่อนนะครับ สักครู่นะครับผม มา bet สัก400แล้วกัน ปั่นไปเรื่อยนะครับมาดูกันว่าโบนัสนอก กับโบนัสในนี้จะแตกดีหรือเปล่านะครับ ว่าจะได้คูณ5ไหมนะ อย่างเงียบอยู่นะครับผม ไปครับ400จังหวะนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บตรงนะครับ หรือว่า มองหาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ100ฟรี100อยู่ใต้ลิงก์เลยนะครับ มา100แต่อยากปั่น200ยังไงครับ คอมเมนต์เลยครับ ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ แล้วจัดมาเลยนะครับ100ไป เลยนะครับ 26,000นะครับ ตอนนี้ รอ scatter เข้านะครับ อีกตัวเดียว scatter ตัวเดียวไม่ได้หรือเปล่าให้หรือเปล่านะไม่ก็พูดไปแล้ว ตัวเดียวครับตัวเดียวตัวเดียวนะครับ จะปั่น scatter ให้พี่น้องให้ดูละ ใจจะขาดนะพี่น้องนะครับ เริ่มทุนมา300เนี่ยเอ้ย30,000นะ ปั่นมา400ดอกนะตอนนี้นะ โอ้โห scatter ได้ยากได้เย็นเหลือเกินหล่นลงมาสักทีเถอะ จริงๆ ใจจะขาดแล้วพี่น้องเอ๋ย มาครับ มาครับนี่ยังไม่มานะครับ ไปครับผม เกมดีๆนะครับแต่ว่าไม่เข้าใจว่าคนเล่นน้อยนะก็เลยแบบมาเล่นให้ดูดีกว่านะครับเกมลับนะครับที่คนไม่รู้ว่ารางวัลมันได้เยอะจริงๆนะ เนี่ยได้กำไรมาละ220นะครับทุนมา30,000นะเนี่ยอันนี้แตกยับเลย50,000 28,000 bet 400เนี่ยคือรางวัลนอกมันโหดจริงๆนะแต่คนเล่นน้อยน้อยไม่รู้ว่าทำไม 63,000 63,000 scatter เข้าอีกพี่น้อง โอ้โห มา super mega เป็น35,000ไม่ต้องทำมาแล้ววันนี้ ปั่นแค่แป๊บเดียวนะมาครับ มาดู scatter กันหน่อยเร็ว มาครับ ปั่น ที่8รอบนะครับผม ปั๊บ อย่างครับผมยังไม่มานะ80คูณ4มันคูณนะคูณสูง คูณมากสุดคูณ10แต่รางวัลนอกมันให้หนักกว่าเกมอื่นๆนะครับไม่เข้าใจว่าคนไม่ค่อยเล่นกันเลยแต่แอดบูมพามาเล่นนะเพราะว่ามัน ที่สุดนะในตอนนี้คือพกมา30,000แต่นี่มัน70,000ละ100,000เลยนะแอดบูมขอแสนนะวันนี้100,000เท่าไหร่ไปทันที ปั๊บ 6รอบกับ 76,000 คูณ10 big win อยู่ที่ 13,000โอ้ ใจจะขาด เยอะโคตรแตกโหดมากกับ Mermaid นะครับ ปั๊บ ลงมาอีกโอ้โหคูณ4โอ้โหลงมาคูณ2ละ 76,000ก็ยังคุ้มนะครับ ได้ดีกว่าเสียแล้วสำหรับพี่น้องที่กำลังดูอยู่ต้องการทุนเพิ่มนะครับมีแค่100มากับผมอีก100นะครับเป็น200นะครับไปแจ้งแอดมินว่ามาจากแอดบูมเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะให้อีก100พิเศษเลยครับ มาครับต่อเลยเหลือ1รอบครับได้หรือเปล่านะ ไปครับ ไปครับยังไม่มาเลยเนี่ยครับไปแล้วเนี่ย total win ที่เท่าไหร่เอ่ย 14,000โอ้โหรางวัลรวม 14,000แค่เข้าแค่รอบเดียว 77,000ละเอาไปเดี๋ยวไปต่อนะ มาครับ ไม่รู้ว่าจะถึงแสนหรือเปล่านะขอให้ถึงแสนแล้วกัน หวังรางวัลนอกแล้วงานนี้รางวัลนอกแม่งเยอะกว่า scatter เสียเวลาที่หายเลยนะครับผม ไปครับปั๊บปั๊บปั่นอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับวิธีการ bet นะครับใครมีทุน1แล้วก็ปั่น1 บาทไปเรื่อยนะครับเพื่อหวังเอารางวัลนอกต่ออายุปั้นทุนไปเรื่อยก่อนนะครับ ใครที่อยากขอเกมอะไรก็คลิปหน้านะครับขอมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมปั้นให้ดูเลยนะครับ อย่างเงียบเลยนะจะถึงแสนเลยวะเนี่ย คูณ2ครับช้านะค่อนข้างที่จะช้านะครับเกมนี้มาเดี๋ยวผมปิดเทอร์โบก่อนนะลด bet ลงมานะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นอยู่นะครับผม 74,000โอ้โห น่าจะพอเป็นแค่นี้นะครับไม่น่าดันไหวนะเดี๋ยวเสียเยอะนะครับสำหรับใครที่แบบต้องการ เล่นเกมไหนนะครับดูเกมไหนบอกแอดบูมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าแอดบูมจัดให้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม